CYB Podcast. Control your brain. Control your success.
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 4:50 นะครับ พร้อมกับบรรยากาศที่ หนาวๆนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศข้างนอกนี่หนาวมากนะครับ เดี๋ยวอัดเสียงเสร็จนะฮะ เดี๋ยวจะออกไปวิ่งออกกำลังกายนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาคุยอะไรกัน วันนี้ผมจะมาชวนรักษาโรคโรคหนึ่ง มันไม่ใช่โรคที่รักษาด้วยคุณหมอนะครับ แต่มันเป็นโรคที่ รักษาได้ด้วยตัวเราเอง โรคที่ผมกำลังพูดถึงก็คือโรคผัดวันประกันพรุ่ง ผมเชื่อว่า หลายคนเป็นนะครับ โรคนี้ บางคนอาจจะเคยเป็น บางคนอาจจะรักษาหายแล้วก็มีนะครับ แต่สำหรับบางคนที่ ยังเป็นโรคผัดวันประกันพรุ่งอยู่ ก็ขอให้ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะว่า ผมเชื่อว่าถ้าคุณฟังจบเนี่ย คุณจะสามารถรักษาโรคนี้หายได้อย่างแน่นอนนะครับ ผมรับประกัน โอเค เรามาดูกันก่อนว่า โรคผัดวันประกันพรุ่งเนี่ย มัน มีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ จะได้เข้าใจนะครับว่าทำไมเราถึงต้องรักษามัน โรคผัดวันประกันพรุ่งเนี่ย เรามักจะพบเจอในกลุ่มคนที่ ชอบบอกกับตัวเองว่า เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงค่อยทำ เดี๋ยวอีก10นาที เดี๋ยวเล่นเฟซแป๊บนึง ประมาณนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะลงเอยด้วยการไม่ได้ทำอะไรสักที มันทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ช้านะครับ ซึ่งไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ดังนั้นนะครับ ผมจึงอยากจะมาชวนพวกเราเนี่ยมารักษาโรคนี้กันดีกว่านะครับ มันไม่ดีหรอกที่เราจะ เป็นคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่ง นอกจากมันจะไม่ดีต่อตัวเราเองแล้วเนี่ย มันยังพลอยทำให้คนอื่นคิดว่าการทำแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งเราไม่ควรจะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เรา มีนิสัยติดตัวไปตลอดชีวิต ตลอดชีวิตนะครับ ถ้าคุณไม่พยายามรักษามัน มันจะติดตัวคุณไป จนกว่าคุณจะตาย ดังนั้นถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้คุณโชคดีมากๆ เพราะว่าคุณกำลังจะรักษาโรคนี้ให้หายได้นะครับ โดยผมมีวิธี 3 วิธีที่จะรักษาโรคนี้นะครับ เป็นยา 3 เม็ดที่ผมจะยื่นให้คุณ แต่ว่า สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ตัวคุณ ไม่ใช่ตัวผม ผมเป็นคนยื่นยาให้ก็จริง แต่คนที่หยิบยาเข้าปาก มันคือตัวคุณ ดังนั้นเรามาดูยาเม็ดแรกกัน ยาเม็ดที่ 1 ทำทั้งๆที่ไม่มีอารมณ์ วิธีนี้แหละเป็นวิธีที่เบสิกที่สุด เป็นวิธีที่คนที่มีวินัย คนที่รักษาโรคนี้หายแล้ว พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทำทั้งๆที่ไม่มีอารมณ์นี่แหละ แล้วมันจะติดเป็นนิสัยเองนะครับ เรื่องนี้ผมบอกเลยว่าจริง ในเวลาที่เรา ไม่อยากทำอะไรสักอย่าง ในเวลาที่เรารู้ว่าสิ่งนั้นสำคัญ สิ่งนั้นจำเป็นต้องทำ แล้วเราไม่มีอารมณ์จะทำ ไม่อยากทำ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น ฝืน ทำทั้งๆที่ไม่มีอารมณ์ เราจะได้นิสัยติดตัว เป็นนิสัยใหม่ที่มีค่ามากๆนะครับ นั่นก็คือนิสัยทำฝืนทำทั้งๆที่ไม่มีอารมณ์นี่แหละ โลกเราเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมนะครับโมเมนตัมเนี่ยผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือ สมมติว่าเราเข็นรถอะไรก็ได้ ที่มันจอดอยู่นิ่งๆ ถ้าคุณเริ่มออกแรงเข็น ตอนแรกมันจะหนักมาก หนักจริงๆ แต่ว่าพอรถเริ่มเคลื่อน คุณจะเริ่มใช้แรงน้อยลง เพราะว่า แรงโมเมนตัม ของรถที่มันกำลังเคลื่อนที่ มันจะทำให้เรา เหนื่อยน้อยลง เพราะรถมันจะเริ่มวิ่งเอง มันเหมือนกับการฝืน ในตอนแรกที่เราฝืนเนี่ยมันจะเหนื่อย มันจะไม่อยากทำเลย มันจะ คิดอะไรเยอะแยะในหัวว่าไม่อยากทำเหนื่อย เบื่อด้วย แต่พอทำไปสักพักหนึ่งอารมณ์มันจะมาเอง อันนี้เรื่องจริงนะครับ อันนี้เรื่องจริง คุณไปลองดูได้นะครับ ซึ่งผมหลักการนี้ผมเคยพูดในคลิปแรกของผมนะครับ ในคลิปวิธีเลิกขี้เกียจนะครับ มันมีหลักการที่ผมพูดถึงอยู่ มันสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากฟังนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวลองไป กดฟังดูได้นะครับ เป็นหลักการที่ผมพูดไว้แล้วนะครับ สามารถนำมาปรับใช้กันได้นะครับ โอเค ยาเม็ดแรกก็คือฝืนทำทั้งที่ไม่มีอารมณ์นั่นแหละ แล้วอารมณ์จะมาเอง นี่คือยาเม็ดแรกนะครับ สำหรับบางคนก็ใช้แค่ยาเม็ดนี้ก็สามารถรักษาอาการนี้ให้หายได้นะครับ ผมพูดก่อนเลยว่าผมสมัยก่อนก็เป็นแบบทุกคนนั่นแหละครับ ก็แบบรอให้มีอารมณ์ก่อน ไม่อยากทำไม่อยากฝืน มันจึงส่งผลให้เรามายืนอยู่ในจุดที่มัน ไม่ควรจะเป็น แต่พอผมรักษาโรคนี้หายแล้วนะครับ ผมก็นะครับรู้สึกดีกับตัวเอง ลองดูครับ คุณก็ทำได้ครับ หยิบยาเม็ดนี้เข้าปากด้วยตัวเอง ลองดู ลองฝืนทำดู ผมรู้นะครับว่ามันยาก เพราะว่าผมก็ผ่านมาแล้วนะครับ ดังนั้นลองดู ลองดู ไม่เสียหาย ถ้าเรื่องนั้นมันดีทำไปเถอะครับ อย่าไปรอให้มีอารมณ์ก่อนค่อยทำ มันจะไม่ได้ทำสักทีนะครับ เคยมีคนพูดไว้ว่า ถ้าคุณรอให้มีอารมณ์ที่จะทำอะไรสักอย่าง คุณจะลงเอยด้วยการรอตลอดไป อันนี้ผมเคยอ่านมาในหนังสือนะครับ เคยอ่านเจอ ไม่รู้หนังสือเล่มไหน แต่ว่ามันก็จริง จริงอย่างที่เขาพูด เอาชนะตัวเองให้ได้นะครับผม โอเค ยาเม็ดแรกผ่านไป มาดูยาเม็ดที่2 ยาเม็ดที่2ก็คือทำเป้าหมายให้ชัดเจนและสำคัญ เป้าหมายที่ชัดเจนคืออะไร คุณจะทำอะไร สมมุติคุณจะออกไปวิ่ง คุณจะออกไปวิ่งกี่นาที กำหนดให้ได้ก่อน อย่าออกไปวิ่งโดยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณจะอ่านหนังสือ คุณจะอ่านกี่หน้า คุณจะอ่านกี่นาที ออกกำลังกาย คุณจะออกกำลังกาย สัปดาห์ละกี่วัน วันละกี่ชั่วโมง กำหนดให้ชัดเจน เคลียร์กับตัวเองให้ชัดเจนก่อนนะครับ ทีนี้พอเป้าหมายชัดเจนแล้ว ก็ให้กลับมาถามตัวเองว่ามันสำคัญหรือเปล่า การออกกำลังกายเนี่ยมันสำคัญกับคุณหรือเปล่า ไม่ต้องไปถามใครครับ ให้ถามตัวเอง สมมติว่าคุณทำแล้วเนี่ย คุณจะได้เงิน10ล้านทันที คุณจะทำหรือเปล่า นี่แหละคือความสำคัญนะครับ คุณคิดว่ามันสำคัญพอหรือเปล่า ถ้ามันไม่สำคัญคุณก็จะหาข้ออ้างมาเพื่อที่จะไม่ทำจนได้นะครับ ดังนั้นถามตัวเองว่าสิ่งที่กำลังจะทำเนี่ยสำคัญพอไหม สำคัญจริงไหม ถ้าสำคัญจริง ทำให้มันชัดเจนซะ จะทำกี่นาที จะทำสัปดาห์ละกี่วัน จะทำวันละกี่ชั่วโมง จะอ่านกี่หน้าหนังสือ จะวิ่งกี่นาที จะวอร์มกี่นาที เนี่ยต้องทำให้มันชัดเจน ทำให้มันชัดเจนไว้แล้วเราจะรู้ว่าเราจะทำไปในทิศทางไหนนะครับ โอเค ยาเม็ดที่2ก็คือทำเป้าหมายให้ชัดเจน และถามตัวเองว่ามันสำคัญหรือเปล่า โอเค ผ่านไป2ข้อแล้วเนาะ ต่อไปข้อสุดท้าย นี่คือทีเด็ดนะครับ ทีเด็ดที่ผมก็เพิ่งมารู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันมีไอ้สิ่งนี้ด้วย มันมียาเม็ดนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็รักษาตัวเองให้หายได้ตั้งแต่ยาเม็ดที่1 แต่ว่ายาเม็ดสุดท้ายเนี่ย ยาเม็ดสุดท้ายก็คือ หาจริตให้เจอ จริตคืออะไร ทุกคนในโลกนี้นะครับ มีจริตที่ไม่เหมือนกัน ดังเช่น ตัวผมเอง ผมเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือคนเดียว ชอบอ่านหนังสือในที่เงียบๆ ชอบอ่านหนังสือในบรรยากาศที่สงบ นี่คือตัวผม แต่สำหรับบางคนชอบอ่านหนังสือที่มีคนพลุกพล่าน ชอบอ่านหนังสือในร้านกาแฟ ชอบอ่านหนังสือที่มีร้านที่เปิดเพลงกล่อม ชอบอ่านหนังสือในที่ที่มีเสียงรบกวน นี่คือคนอื่น ดังนั้นคุณจึงต้องหาจริตของคุณให้เจอ หายังไงก็ลองไปอยู่ในที่ตรงนั้นเลยดิ ลองไปอ่านหนังสือตรงที่ที่คุณไม่เคยไปอ่าน แล้วคุณจะพบว่าคุณอ่านได้นาน คุณอ่านได้เพลินมาก นั่นแหละคือจริตของคุณ ถ้าคุณอ่านที่บ้านแล้วมันแบบไม่อยากอ่าน ไม่อยากทำ คุณก็ลองไปอ่านที่ร้านกาแฟดูนะครับ ลองไปอ่านที่มันมีคนเดินเยอะๆดู คุณอาจจะพบจริตของตัวเอง แล้วพอคุณเจอจริตของตัวเอง คุณก็ทำอย่างเดียวนะครับ ลงมือทำ ทุกคนไม่จำเป็นต้องทำเหมือนกันนะครับ ทุกคนไม่จำเป็นต้องตื่นพร้อมกัน ทุกคนไม่จำเป็นต้องตื่นเหมือนผม ทุกคนไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือเหมือนผม แต่ละคนมีจริตไม่เหมือนกันนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือที่เหมือนผมทุกเล่มนะครับ แล้วผมก็ไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือที่เหมือนกับอีลอน มัสก์ทุกเล่ม เห็นไหมครับ จริตของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ เพราะคนเราไม่เหมือนกัน เหมือนกับการวิ่งก็เหมือนกัน บางคนชอบวิ่งในที่ที่เป็นถนนในที่ที่เป็นคนพลุกพล่านในที่ที่มีคนเยอะๆเพราะว่ามันวิ่งแล้วมันสนุกใช่ไหม แต่สำหรับผมชอบวิ่งคนเดียวพูดอย่างนี้แล้วหลายคนน่าจะรู้นิสัยผมเลยนะว่าผมเป็นคนที่รักสันโดษนะครับผมชอบวิ่งคนเดียวนะครับผมชอบวิ่งในที่ที่มันสงบแบบที่ผมชอบวิ่งในที่ที่มันสงบเนี่ยเพราะว่าผมได้ทำการ วิ่งไปด้วยแล้วก็แบบจินตนาการสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับมันมีความสุขนะครับเวลาที่วิ่งแล้วแบบได้จินตนาการเห็นภาพที่ตัวเองฝันนะครับจินตนาการว่าวันนี้เราจะทำอะไรจินตนาการว่า วันนี้เราจะทำอะไรให้มันดีบ้างนะครับซึ่งถ้าคนเยอะๆเนี่ยผมโอ้วิ่งไปแล้วแบบเฮ้ยไอ้นั่นลายตามากเลยโหจะวิ่งชนคนนี้ไหมจะวิ่งไอ้นั่นวิ่งแซงไปแล้วโอ้โหนี่ก็เป็นจริตที่ผมไม่ชอบนะครับดังนั้นหาจริตตัวเองให้เจอนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากซึ่งผมก็ไม่รู้มาก่อนว่า จริตผมคืออะไรนะแต่พอผมมาเจอไอ้ยาเม็ดเนี่ยผมก็รู้อ๋อที่จริงคนเรามันมีจริตเหมือนกันเนาะมันมีสิ่งที่เรียกว่า รสนิยมนะครับจริตก็คือรสนิยมใช่ไหมนั่นแหละรสนิยมของเราว่าเราชอบอะไรแบบไหนดังนั้นมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับคุณไปหาจริตของคุณให้เจอวิธีการหาก็ง่ายนิดเดียวก็คือไปลองดูนะครับไปลองดูเถอะไม่ต้องมานั่งแล้วก็คิดว่าเราชอบอะไรวะแบบนั้นมันไม่เจอหรอกครับคุณต้องไปลองทำดูผมก็ลองมาหมดอ่ะก็ไปลองแล้วมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเราก็เปลี่ยนมาเป็นวิ่งคนเดียวเคยลองไปวิ่งหลายๆคนไปวิ่งกับเพื่อนเนี่ยมันก็ไม่ชอบเพราะว่าเพื่อนก็วิ่งเร็วบางทีก็วิ่งแซงวิ่งไม่รอเราอย่างเงี้ยใช่ไหมครับนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ยา3เม็ดที่จะช่วยรักษาโรคผัดวันประกันพรุ่งของคุณ ยาเม็ดแรกก็คือ ฝืนทำทั้งที่ไม่มีอารมณ์นั่นแหละนะครับอันนี้ยาเม็ดนี้ ผมใช้นะครับจนรักษาหายนะครับ ซึ่งแรกๆมันจะฝืนมันจะเหนื่อยมันจะไม่อยากทำมันจะทรมานแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆมันจะติดเป็นนิสัยนะครับคือทำไปเถอะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเดี๋ยวโมเมนตัมหรือว่าแรงขับเคลื่อนแรงเฉื่อยมันจะมาเองนะครับยาเม็ดที่2นะครับก็คือทำเป้าหมายให้ชัดเจนและถามตัวเองว่ามันสำคัญพอไหมที่เราจะทำยาเม็ดสุดท้ายก็คือหาเทสหรือว่ารสนิยมหรือว่าจริตของเราให้เจอถ้าคุณรับประทานยาตามที่ผมสั่งผมไม่ใช่หมอนะแต่ผมจะเป็นคนมอบยานี้ให้คุณแล้วคุณนำไปรับประทานตามที่ผมมอบให้ผมเชื่อนะครับเป็นอย่างยิ่งเลยว่า คุณจะรักษาโรคนี้หายได้อย่างแน่นอนขอบคุณที่ติดตาม CYB Podcast ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ